สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับถึงกันไหมล่ะโอ้โหไม่ได้ยินเสียงนี้นานกี่วันแล้วคิดถึงไหม ถ้าเกิดคุณผู้ชมคิดถึงผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับผมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยก็ที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลยก็เพราะว่าผมวุ่นทำเพลงอยู่นะครับผมน้องๆซึ่งตอนนี้พี่ก็ได้ปล่อยเพลงไปหลายเพลงแล้วล่ะก็ได้ไป feat กับเพื่อนบ้างทำลงเองบ้างนะครับก็ไปติดตามได้เลยช่องก็อยู่ข้างล่างนะครับช่องข้างล่างและนี่พี่เพิ่งไปทำเพลงใหม่มาด้วยครับน้องเพิ่งไป feat กับผลงานใหม่กับศิลปินที่ชื่อว่าบอแรกและก็โลลิป๊อปนะครับผมบอแรกก็คือคนที่เคยไป The Rapper ครับคนเด็กๆหน่อยอะนะแล้ววันนี้เราก็มาเล่นเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เราก็เออยังไม่ได้พูดเลยวันนี้เราก็จะมาเป็น The Hulk หนึ่งวันกันนะครับผมเป็นซอมบี้ยักษ์นะครับผมซอมบี้ mutant หนึ่งวันนะไม่ใช่ The Hulk หรอกผมเรียก The Hulk อะมันเขียวเหมือน The Hulk ดิ แต่มันไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมเนี่ยเราแค่เดินไปตรงต้นไม้ต้นไม้ก็หลุดแล้วครับเป็นไงโอ้โหประสิทธิภาพ The Hulk ไม่ใช่ The Hulk ดิเว้ยซอมบี้ mutant การที่เป็นซอมบี้ mutant เราก็จะมีเลือดด้วยนะครับเลือดกี่ชั้นวะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชั้นครับแปดชั้นเอ้ยเจ็ดชั้นขึ้นใช่ครับเจ็ดชั้นครึ่งขั้นแรกเราต้องตัดต้นไม้นะครับ เฮ้ย โอเค ทำไมมันตัดไม่ได้วะยากลำบากการที่เราเป็นซอมบี้เรามีแบบ skill ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวผมโชว์ตีตีม้าก่อนตีม้าปึ๊บ อู้ทีเดียวเป็นไง สุดยอดวัวแล้วมันก็กระโดดสูงมากเลยนะครับผมสูงมากสูงมากมากเราเสก monster มาไหมเสก monster เดี๋ยวเราขอเอาของมาแป๊บนะครับผมนี่ครับเราก็ได้เอา monster มาแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ ตัวนี้ก็เป็น slime นะครับลงไปเยอะๆเลย ลงไปเยอะๆลงไปเยอะๆโอเคปะทะซอมบี้ mutant ปะทะ slime โอ้โห มาดิ มาดิ มาดิเฮ้ยโอ้โห ซอมบี้ mutant ปะทะ slime ครับน้องๆดูน้องๆวิ่งใส่สุดยอดโอ้โหเฮ้ยแค่หมัดเปล่าเราก็ทำได้ทุกอย่างนี่ว่ะ คลิกขวาเป็นแหละขวาเฮ้ยกด shift มันทำอะไรอะ เอาเฮ้ยมันซูมยับเลยเดี๋ยวขอปรับไอ้นี่แป๊บ เอฟ โอ วี ความกว้างความกว้าง ผมขอปรับความกว้างแป๊บนะครับ โอเค โอเคโอ้โหอ๋อท่าเมื่อกี้มันเรียกซอมบี้ออกมาใช่ไหมใช่แหละท่านี้เป็นท่าแบบทุบทุบครับเราตีซอมบี้ดิซอมบี้ mutant ปะทะซอมบี้ เฮ้ยขี่ซอมบี้ได้ด้วยเฮ้ย เฮ้ยเราขี่ซอมบี้ได้ด้วยเหรอเย้เท่เอ้ยเราต้องปรับเป็นมืดดิ เฮ้ยเราขี่ซอมบี้ได้ด้วยครับเฮ้ย เพื่ออะไรเฮ้ยเราขี่ซอมบี้เฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยเราขี่ซอมบี้ครับน้องๆแปลว่ามันต้องมีซอมบี้ mutant ดิ เดี๋ยว game mode แป๊บโอเค หาซอมบี้ mutant ครับซอมบี้ mutant โอเคครับคุณผู้ชมเราก็ได้เอาของมาแล้วนะครับผมผมก็จะเอาของพวกนี้มานะครับผมจะทำการไปไปนรกนะครับผมนี่เราจะไปนรกกัน เราต้องวางบล็อก obsidian ครับโอเคเข้าไปเออ กว่ากูจะได้ไปนรก เอาแล้วให้กูกลับมาอีกเฮ้ยเราไปนรกกันครับ โอเคเราไปนรกไปนี่คุณผู้ชมผมรู้ข้อเสียของตัวนี้แล้ว ข้อเสียของตัวนี้ก็คือมัน มันควบคุมยากครับ ไปเฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงอุ้ยโหไม่ตายเฮ้ย อุ้ยถ้าเกิดมันเป็นแบบตัวธรรมดานี่ตายไปแล้วนะไม่แน่ ไม่แน่มาดิมาดิให้ลุมเลยให้ลุมเลยเอาไม่ลงหรอกไม่ลงหรอกเฮ้ย กูไม่ลงหรอก มือเปล่ามือเปล่ามือเปล่า นี่เอาดิเอาดิ มาดิครับมาดิครับมาดิครับนี่แน่เอ้ยเดี๋ยวใช้ skill อัน ulti ulti คุณผู้ชมครับเมื่อกี้นี้ก็เกิดการเกม crash ขึ้นนะครับผมซึ่ง ผมได้ใช้ ulti ในนรกใช่ไหมพอใช้ ulti ในนรกแล้วมันเกิดการเกม crash อ่ะ ก็มันทำให้คอมผมแบบแทบระเบิดเลยครับเกมแบบ crash ไปเลยนะค้างไปเลยอะ blue screen เลยครับคุณผู้ชมก็ไม่เป็นไรนะเรามารีวิวกันใหม่ก็อันนี้เป็น add-on The Hulk นะครับ อืมเป็น add-on The Hulk นะครับกูจะพูดติดทำไมวะเฮ้ย อันนี้ก็เป็นลานะครับซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรถ้ากูจะพูดทำไมวะเฮ้ยอันนี้เราก็สร้างแบบ world ใหม่มานะมันก็แบบ จะมีเป็นหมู่บ้าน เอ พี ซี นะครับ เฮ้ยแค่เราเดินไปใกล้บล็อกบล็อกก็หลุดแล้วนะคุณนะ ลิ้นพัน นี่คุณผู้ชมแค่เราเดินไปใกล้บล็อกบล็อกก็จะหลุดไปเลยนะครับดูสิครับโอ้โห คุณผู้ชมถ้าเกิดวันนี้ผมพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเนื่องจากพี่ไม่ได้อัดคลิปนานเกินไปอุ้ย เฮ้ย เราตีมันปุ๊บมันกลายเป็นซอมบี้เลยเหรอ เฮ้ยเจ๋ง ไหนลองดิ ทำไมไม่กลายอ่ะ ไม่ไม่กลายเฮ้ย ต้องมือเปล่าอ่ะมือเปล่าปึ๊บ อ๋อต้องมือเปล่า เอ๊ะไก่ซอมบี้มีไหม ไก่ตายเลย ทำเป็นซอมบี้ทำเป็นซอมบี้มาเฮ้ยไปไหนแล้วเฮ้ยกูจะให้มึงกลายเป็นซอมบี้มานี่มา นี่มาหนีไปไหนหนีไปไหนไล่ไล่นี่นี่มามานี่มาหนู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 นี่แน่เอาแม่งไม่แม่งตายเลยนี่ไงนี่ไง เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี ตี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  ทำไมไม่ติดอ่ะ ตายเลยนี่ทำไมมันไม่ติดอ่ะครับคุณผู้ชมเพราะอะไรอ่ะ ตายเลยอ่ะทิ้งไปไอ้ของพวกนี้มันไม่จำเป็นสำหรับเราแล้วครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้หมวกฟางไอ้หมวกฟาง มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยทำไมมึงไม่เป็นวะ เออนี่ไงเป็นแล้วอ๋อเราต้องเดินไปใกล้ๆอ่ะแล้วกัดใช่ไหมกัดมาไหนดูดิไหนดูดิเข้าไปใกล้ๆตี ไม่เป็น เออนี่ไงกลายเป็นซอมบี้สุดยอด ไปเลยลูกพ่อ เราลองใช้ ulti ดิ ulti อ่าเรียกซอมบี้เรียกซอมบี้ ใช่ไหม ใช่นี่เรากด ulti ปุ๊บมันจะเรียกซอมบี้มานะครับ นี่คือซอมบี้สมุนของเราเองซึ่งเราขี่ได้ เพื่ออะไรวะเฮ้ยเราต้องเอาตัวใหญ่มันต้องเอาตัวใหญ่มาขี่ตัวเล็กดีไม่ใช่ตัวเล็กไปขี่ตัวใหญ่ เราก็แค่อยู่บนตัวเฉยๆบังคับก็ไม่ได้ โอ้โหเอ้ยเฮ้ยเรามาเป็นซอมบี้ mutant บุก The End กันไหมครับคุณผู้ชมเอาไหมเอาดิคุยกับใครวะเด้นี่ครับเดี๋ยวเราไปบุก The End กันนะครับเรามี Eye of Ender แล้วก็ End Portal นี่แหละสร้างเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหเป็นการวางบล็อกที่โคตรยาก โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ใจเย็นน้องรักใจเย็น โอเคแปะแปะ โอเคไป โอ้โหเรามาแล้วได้เวลาเราต้องบุกแล้วตี Enderman นี่ไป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 เราต้องขึ้นไปทุบครับไปทุบแท่นไปทุบแท่นไป
Two hours later.
ไหวเปล่าไหวเปล่าเอ้ยโอ้โห นี่นะ ตีตีไปแล้วล่ะยังอยู่ยังอยู่ตี อะไรคือตีไม่โดนวะ โอเค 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 ไปแล้วเหรอ มังกรจ๋า เป็นการตีมังกรที่โคตรยากลำบากจริงๆครับคุณผู้ชมเหนื่อยมาก เหนื่อยพอแบบจีตีแบบจริงๆอีก มองอะไรมองอะไรเฮ้ย เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ แล้วแม่งกดชิปทุกครั้งไม่จะเป็นการเรียกซอมบี้ออกมาเพื่ออะไรวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค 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 ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอเค ใครตายแล้วแม่งเอ้ยกูแม่งต้องตีแบบนี้ไปแบบกี่ชาติวะ Eye of Ender มีทำไม เราเอานี่มาวางเล่นกันดีกว่าครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมังกรมังกรมังกร โอเค โอเคตีโอเค โอเค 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 ตายดิ ตาย เฮ้ย จะหนีทำไมวะเฮ้ยกูเหนื่อยนะ ดูตัวกูดิดูหน้ามันกูดูหน้ามันแล้วเดินผ่านหน้ากล้องโอ้โห ไปไหนแล้ววะลงมา อุ้ย มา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 ลงมาสิจ๊ะน้อง น้องมังกรพี่ให้อภัยแล้ว เอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตีตีตี ตี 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 ตีเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแตกแล้ว แตกแล้วครับมังกรแตกแล้ว อุ้ยต้องขอบคุณต้องขอบคุณซอมบี้นะฮะที่กลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วมาช่วยพวกเรากันวันนี้ไปจบเกมจบคลิปไป ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะ อย่าเพิ่งดีว่าเอาไว้จบรอมันขึ้นกัน มา ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเอง ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิว add-on รีวิว mod อะไรต่อไปนะครับอันนี้ก็คือ add-on นะฮะผมก็อย่าลืมกดดาวน์โหลดกันและกดไลค์กันด้วยนะครับก่อนจะดาวน์โหลดโอเคไหม ไปแล้วครับ See you again เจอกันไปฟังเพลงกันด้วยนะครับไปละบ๊ายบาย
ยังลืมเธอไม่ได้เลยรักของเราก็แค่เคย แล้วตอนนี้เธอหายไปแล้ว my girl.
เธอไม่ต้องไปไหนฉันเป็นคนไปเองไม่ได้หนีฉันแค่ปล่อยเธอไว้ให้เธอไปเจอความสุขทั้งไหมที่เธอกำลังจะมีไม่ต้องมาอ้างประเพณีผมจะไปหาเสียงดนตรีส่วนเธอ ก็ไปหาเสรีผมไม่อยากห้ามคุณไว้ที่นี้เพราะความรู้สึกมันไม่ดีไม่เกี่ยวกับเธอไม่ชอบตีรักนาแม่นางคนดีคิดถึงอะไรก็โทรมา
อยากจะขอโทษแต่ตอนนี้ก็สายไป
คิดถึงเมื่อไรก็โทรมา
รักเธอมากไม่ได้คิดจะมีใคร
ไม่อยากให้เธอต้องเลิกลา
ตั้งแต่วันแรกที่ผมได้จับ